สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันในบ้านก่อนนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวอุปกรณ์ช่วยในการทำสวนตัวใหม่ค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะได้มากล่องใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะยี่ห้อ OSUKA นะคะ เครื่องตัดแต่งไม้พุ่มนะคะ ไร้สายค่ะนี่มาใหม่เลยนะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ขนาดกระทัดรัดนะคะ ดูนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะกำลังพอดีนะคะ เหมาะกับบ้านสวนนะคะ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดกลางนะคะ หรือบ้านในหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูก่อนนะคะ ว่าข้างในได้อะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวในสวนใช้จริงให้ดูค่ะนี่ค่ะก่อนแกะกล่องนะคะ เดี๋ยวขออ่านข้อมูลบนกล่องนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายนะคะ รุ่น OCHT สี่สามหก เอ็ม หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีข้อมูลเล็กๆนะคะ ข้างกล่องนะคะ ตัวนี้เขาเขียนว่าแรงดีนะคะ ตัดเร็วใบมีดคมนะคะ น้ำหนักเบาจับถนัดมือนะคะ จับด้ามหุ้มจับเนี่ยเป็นยางอย่างดีนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นแบบใช้แบตเตอรี่นะคะ ยี่สิบโวลต์นะคะ แบตเตอรี่ที่มาในกล่องนะคะ จะเป็นแบบ สี่ แอมป์นะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการทำใบมีดนะคะ คือตัวนี้นะคะ ใบมีดจะเป็นวัสดุ เอส เค ไฟว์ นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเหล็กที่แข็งแรงนะคะ ใบมีดก็จะคมแล้วก็ทนทานนะคะ น้ำหนักเบามากเลยค่ะ แค่ หนึ่งจุดหกสอง กิโลเองนะคะ คือแบบเวลาแบบว่าถือมือเดียวก็ไม่หนักนะคะ หนึ่งจุดสอง นี่คือเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อดีของเขาคือด้ามจับหุ้มยางนะคะ จับได้แน่นแล้วก็ไม่หลุดนะคะ คือส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของกล่องนะคะ ก็จะมีบอกอ่าบอกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะดูมีข้อมูลใหญ่ขึ้นนะคะ ใบมีดนี่เพิ่มเติมนิดนึง ใบมีดจะยาว สิบห้า นิ้วเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เหมาะกับไม้พุ่มนะคะ น้ำหนักเบาใกล้เคียงกับน้ำอัดลมนี่ค่ะ น้ำน้ำอัดลมนะคะ ก็ หนึ่งจุดหก เมื่อกี้เนาะ แล้วก็จับง่ายนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นจุดขายของเขาเลยนะคะ สามส่วนนี้นะคะ แล้วมอเตอร์ที่มาก็จะแบบนี้เลยค่ะ แบตเตอรี่ที่ได้เนี่ยจะเป็น สี่ แอมป์นะคะ ดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ก็คือมีไฟบอกให้นะคะ งั้นเดี๋ยวมาลองกันนะคะอ่ะอีกนิดนึง ตรงนี้นะคะเขาเขียนว่าใช้งานมือเดียวได้นะคะ เสียงเบาไม่รบกวนนะคะ ตัดแต่งกิ่งได้ถึง ยี่สิบ มิลลิเมตร ทนทานใช้ได้นานนะคะ มอเตอร์ใช้ได้นานขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ในกล่องที่ได้มานะคะ ก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็สายชาร์จรับประกัน หก เดือนค่ะ งั้นเดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะที่แบตมานะคะ จะมีบาร์โค้ดนะคะ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิประกันสินค้าได้นะคะ หก เดือนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าของเสียนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ภายใน เจ็ด วันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็วิธีใช้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้ตัวแบตนะคะ แล้วก็สามารถเอาเสียบสไลด์เข้าไปตรงเนี่ยค่ะ ตัวในเครื่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ เสียบแล้วกดตรงนี้นิดนึงให้มันล็อกนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี safety switch นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ปุ่มแดงๆนะคะ แล้วก็ตัวสวิตช์จริงๆอ่ะคือตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะกดไม่ได้เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่กด safety switch เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันใช้สำหรับเวลาเราเผลอไปกดโดนนะคะ จะได้แบบว่าถ้าไม่กดสองปุ่มเนี่ย เครื่องมันจะไม่วิ่งนะคะ ก็คือถ้ากดมือเผลอไปโดนอย่างเงี้ย จะแบบว่าอาจจะปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องกดสอง สองปุ่มนะคะ กดปุ่มนี้ก่อน แล้วก็กดปุ่มนี้ตามนะคะ โอเค เดี๋ยวกดให้ดูนะกดหนึ่งแล้วก็กดสองนะคะ เนี่ย แล้วก็ถ้ากดถ้าไม่กดปุ่มเล็กๆนี้นะคะ มันก็จะไม่ไปนะคะ ก็ safety นะคะ และข้อดีของตัวนี้นะคะ คืออ่าสามารถตัดมือเดียวได้ค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองปล่อยมือนี้นะ ปล่อยกดแล้วก็กด นี่ค่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ ไปลองกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ลองใช้เครื่องตัดไม้พุ่มไร้สายของ OSUKA นะคะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบอกว่าชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใบมีดคมสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองตัดให้ดูนะ อย่างเงี้ย คือมันตัดฉับตัดฉับเลยเนี่ยค่ะ ด้านหลังลองตัดดูแล้วนะคะ ตัดเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่เสียเวลา แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวบังใบเห็นไหมคะ จะเป็นสีใส สามารถเห็นทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ ก็คือจะได้เห็นว่าตัดพุ่มตรงไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นอ่ามอเตอร์ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ขนาดจับกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับสวนเล็กๆอย่างบ้านเรานะคะ ก็เหมาะกับคนที่ทำสวนคนเดียวแบบเราด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าชอบทำสวนนะคะ แต่ว่ามีสวนแบบขนาด เล็กนะคะถึงปานกลางนะคะ แล้วก็มีไม้พุ่มแบบเราแบบนี้นะคะ ไม้พุ่มแบบนี้หรือแบบที่เห็นในวิดีโอไปนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าแรงดีมากๆ เพราะว่าเป็นแบตแบตแบบสี่แอมป์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเสียงเบาด้วยนะคะ ก็ใครที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ตัดไม้พุ่มทีนะคะ ก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะคะ มลพิษก็น้อยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นของน้ำมันด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถใช้แบตกับเครื่องอุปกรณ์อื่นๆของโอซุกะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถตัดได้มือเดียวค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นบันไดนะคะ มือนึงก็แบบต้องตัดพุ่มไปอย่างเงี้ย อีกมือนึงก็แบบหาที่เกาะได้นะคะ ก็คือแบบรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีที่ยึดนะคะ ที่จับนี่ค่ะ คือดีไซน์เขาก็สวยนะคะ สีเขาสวยดูแข็งแรงดีค่ะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณพันหกนะคะ ถึง สองพัน นะคะ มันแล้วแต่ว่าเราจะสั่งแบบมีแบตหรือว่าไม่มีแบตนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากสั่งแบบเฉพาะเครื่อง เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเครื่องมืออื่นๆของ OSUKA นะคะ ก็สามารถใช้แบตตัวอื่นได้นะคะ ก็ตัวเนี้ยเราว่าคุ้มนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยใครที่มีสวนนะคะ แบบว่าจ้างเขามาตัดไม้พุ่มที่บ้านอย่างเงี้ย ก็อย่างน้อยก็ต้องประมาณแบบ ห้าร้อยถึงแปดร้อย แล้วนะคะ ถ้าเครื่องนี้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็จะแบบว่าได้ละ ก็คือแบบว่าทุนถอนทุนคืนได้แล้วค่ะ ก็คือสามารถทำสวนเองแล้วก็แบบสนุกไปในตัวด้วยนะคะนี่ค่ะ ก็แนะนำนะคะ ใครที่ชอบตัดไม้พุ่มนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใบมีดคมสุดๆเลยค่ะนี่ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เครื่องนี้นะคะ ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ลองไปหาซื้อกันมาใช้ได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้นะคะ